ประวัติท่านสุนทรภู่กวีแห่งยุครัตนโกสินทร์แผ่นดินทอง เรามาตามชีวประวัติกวีเอกของไทย เรื่องราวชีวิตกวีไทยแผ่นดินยุครัตนโกสินทร์ ประวัติสุนทรภู่ พระสุนทรโวหารนามเดิม ผู้หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เป็นอาลักษณ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวีได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทยเกิดหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้สี่ปี และได้เข้ารับราชการเป็นอาลักษณ์ราชสำนักในรัชสมัยราชการที่หนึ่ง เมื่อสิ้นรัชกาลที่หนึ่งได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม ยี่สิบ ปี ก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอาลักษณ์ในสมเด็จเจ้าจุฑามณีกรมขุนอิสาเรศรังสรรค์ ในสมัยรัชกาลที่สี่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหารเจ้ากรมอาลักษณ์ฝ่ายพระราชวัง บวรซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิต สุนทรภู่มีชื่อเดิมว่าผู้เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันจันทร์เดือนแปดขึ้นหนึ่งค่ำปีมะเมียจุนหนึ่งหนึ่งสี่แปดเวลาเช้าสองโมง ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ณ บริเวณด้านเหนือของพระราชวังหลัง ซึ่งเป็นบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อยปัจจุบันนี้เชื่อว่าหลังจากสุนทรภู่เกิดได้ไม่นานบิดามารดาก็หย่าร้างกันบิดาออกไปบวชอยู่ที่วัดป่ากร่ำอันเป็นภูมิลำเนาเดิม ส่วนมารดาได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังหลังถวายตัวเป็นนางนมของพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ดังนั้นสุนทรภู่จึงได้อยู่ในพระราชวังหลังกับมารดาและได้ถวายตัวเป็นข้าในกรมพระราชวังหลังสุนทรภู่ยังมีน้องสาวต่างบิดาอีกสองคนชื่อฉิมและนิ่ม เชื่อกันว่าในวัยเด็กสุนทรภู่ได้ร่ำเรียนหนังสือกับพระในสำนักวัดชีปะขาว ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามในรัชกาลที่สี่ว่าวัดศรีสุดารามอยู่ริมคลองบางกอกน้อยตามเนื้อความส่วนหนึ่งที่ปรากฏในนิราศสุพรรณต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นเสมียนนายระวางกรมพระคลังสวนในกรมพระคลังสวน แต่ไม่ชอบทำงานอื่นนอกจากแต่งบทกลอน ซึ่งสามารถแต่งได้ดีตั้งแต่ยังรุ่นหนุ่มจากสำนวนกลอนของสุนทรภู่เชื่อว่าผลงานที่มีการประพันธ์ขึ้นก่อนสุนทรภู่อายุได้ยี่สิบปี คือก่อนนิราศเมืองแกลง เห็นจะได้แก่กลอนนิทานเรื่องโคบุตร สุนทรภู่ลอบรักกับนางข้าหลวงในวังหลังคนหนึ่งชื่อแม่จันชรอยว่าหล่อนจะเป็นบุตรหลานผู้มีตระกูล จึงถูกกรมพระราชวังกริ้วกริ้วจนถึงให้โบย และจำคุกคนทั้งสอง แต่เมื่อกรมพระราชวังหลังเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า จึงมีการอภัยโทษแก่ผู้ถูกลงโทษทั้งหมดถวายเป็นพระราชกุศลหลังจากสุนทรภู่ออกจากคุกก็เดินทางไปหาบิดาที่เมืองแกลงจังหวัดระยองการเดินทางครั้งนี้สุนทรภู่ได้แต่งนิราศเมืองแกลงพรรณนาสภาพการเดินทางต่างๆเอาไว้ โดยละเอียด และลงท้ายเรื่องว่าแต่งมาให้แก่แม่จันเป็นขันหมากมิ่งมิตรพิสมัย ในนิราศได้บันทึกสมณศักดิ์ของบิดาของสุนทรภู่ไว้ด้วยว่าเป็นพระครูธรรมรังสีเจ้าอาวาสวัดป่ากร่ำกลับจากเมืองแกลงคราวนี้สุนทรภู่ จึงได้แม่จันเป็นภรรยา แต่กลับจากเมืองแกลงเพียงไม่นานสุนทรภู่ต้องติดตามพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ในฐานะมหาดเล็กตามเสด็จไปในงานพิธีมาฆบูชาที่พระพุทธบาทเขตจังหวัดสระบุรีในปัจจุบัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ สุนทรภู่ได้แต่งนิราศพระบาทพรรณนาเหตุการณ์ในการเดินทางคราวนี้ด้วย สุนทรภู่กับแม่จันมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนชื่อหนูพัดได้อยู่ในความอุปการะของเจ้าครอกทองอยู่ส่วนหนุ่มสาวทั้งสองมีเรื่อง ระหองระแหงกันเสมอจนภายหลังก็เลิกรากันไปหลังจากนิราศพระบาทที่สุนทรภู่แต่งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ไม่ปรากฏผลงานใดๆของสุนทรภู่อีกเลยจนกระทั่งเข้ารับราชการในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า การเข้ารับราชการของสุนทรภู่ สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการในกรมพระอาลักษณ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ในรัชสมัยรัชกาลที่สองมูลเหตุในการได้เข้ารับราชการนี้ไม่ปรากฏแน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าอาจแต่งโคลงกลอนได้เป็นที่พอพระทัยทราบถึงพระเนตรพระกรรณ จึงทรงเรียกเข้ารับราชการแนวคิดหนึ่งว่าสุนทรภู่เป็นผู้แต่งกลอนในบัตรสนเท่ซึ่งปรากฏชุกชุมอยู่ในเวลานั้นอีกแนวคิดหนึ่งสืบเนื่องจากช่วงเวลาที่หายไปของสุนทรภู่ ซึ่งน่าจะใช้วิชากลอนทำมาหากิน เป็นที่รู้จักเลื่องชื่ออยู่ชรอยจะเป็นเหตุให้ถูกเรียกเข้ารับราชการก็ได้ เมื่อแรกสุนทรภู่รับราชการเป็นอาลักษณ์ปลายแถวมีหน้าที่เฝ้าเวลาส่งพระอักษร เพื่อคอยรับใช้แต่มีเหตุให้ได้แสดงฝีมือกลอนของตัวเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงแต่งกลอนบทละครในเรื่องรามเกียรติ์ติดขัดไม่มี ผู้ใดต่อกลอนได้ต้องพระราชหฤทัย จึงโปรดให้สุนทรภู่ทดลองแต่งปรากฏว่าแต่งได้ดีเป็นที่พอพระทัย จึงทรงพระกรุณาเลื่อนให้เป็น ขุนสุนทรโวหารการต่อกลอนของสุนทรภู่คราวนี้ เป็นที่รู้จักทั่วไปเนื่องจากปรากฏรายละเอียดอยู่ในพระนิพนธ์ชีวิตและงานของสุนทรภู่ ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบทกลอนในรามเกียรติ์ที่สุนทรภู่ได้แต่งในคราวนั้นคือตอนนางสีดาผูกคอตาย และตอนศึกสิบขุนสิบรถฉากบรรยายรถศึก ของทศกสุนทรภู่ได้เลื่อนยศเป็นหลวงสุนทรโวหารในเวลาต่อมาได้รับพระราชทานบ้านหลวงอยู่ที่ท่าช้างใกล้กับวังท่าพระ และมีตำแหน่งเข้าเฝ้าเป็นประจำคอยถวายความเห็นเกี่ยวกับพระราชนิพนธ์ และพระนิพนธ์วรรณคดีเรื่องต่างๆรวมถึงได้ร่วมในกิจการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โดยเป็นหนึ่งในคณะร่วมแต่ง ขุนช้างขุนแผนขึ้นใหม่ ระหว่างรับราชการสุนทรภู่ต้องโทษจำคุกเพราะถูกอุทธรณ์ว่าเมาสุราทำร้ายญาติผู้ใหญ่ แต่จำคุกได้ไม่นานก็โปรดพระราชทานอภัยโทษเล่ากันว่า เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงติดขัดบทพระราชนิพนธ์เรื่องสังทองไม่มีใครแต่งได้ต้องงบพระทัยภายหลังพ้นโทษสุนทรภู่ได้เป็นพระอาจารย์ถวายอักษรสมเด็จพระเจ้าบรวงเจ้าฟ้าอาภรณ์พระราชโอรสในรัชกาลที่สองเชื่อว่าสุนทรภู่แต่งเรื่องสวัสดิรักษาในระหว่างเวลานี้ และในระหว่างรับราชการอยู่นี้สุนทรภู่แต่งงานใหม่กับแม่นิ่มมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อพ่อตาบ สุนทรภู่รับราชการอยู่เพียงแปดปีเมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จสวรรคตหลังจากนั้นสุนทรภู่ก็ออกบวช แต่จะได้ลาออกจากราชการก่อนออกบวชหรือไม่ยังไม่ปรากฏแน่ชัดแม้จะไม่ปรากฏโดยตรงว่าสุนทรภู่ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จากราชสำนักใหม่ใน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ก็ได้รับ พระอุปถัมภ์ จากพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นอยู่เสมอเช่นปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง สุนทรภู่ได้ เป็นพระอาจารย์ถวายอักษรเจ้าฟ้ากลาง และเจ้าฟ้าปิ๋วพระโอรสในเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีปรากฏความอยู่ในเพลงยาวถวายโอวาทนอกจากนั้นยังได้อยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์เจ้าลักนาขนาคุณ และกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพซึ่งปรากฏเนื้อความในงานเขียนของสุนทรภู่บางเรื่องว่าสุนทรภู่แต่งเรื่องพระอภัยมณีและ สิงหไตรภพถวาย สุนทรภู่บวชอยู่เป็นเวลา สิบแปด ปีระหว่างนั้นได้ย้ายไปอยู่วัดต่างๆหลายแห่งเท่าที่พบระบุในงานเขียนของท่านได้แก่วัดเลียบวัดแจ้งวัดโพวัดมหาธาตุ และวัดเทพธิดารามงานเขียนบางชิ้นสื่อให้ทราบว่าในบางปีภิกษุผู้เคยต้องเร่ร่อนไม่มีที่จำพรรษาบ้างเหมือนกัน ผลจากการที่ภิกษุผู้เดินทางธุดงค์ไปที่ต่างๆทั่วประเทศ ปรากฏผลงานเป็นนิราศเรื่องต่างๆมากมาย และเชื่อว่าน่าจะยังมีนิราศที่ค้นไม่พบอีกเป็นจำนวนมาก โดยงานเขียนชิ้นสุดท้ายที่ภิกษุผู้แต่งไว้ก่อนลาสิกขาบทคือ รำพันพิลาป โดยแต่งขณะจำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดารามพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ภิกษุผู้จำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดารามที่มีกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงอุปถัมภ์คืนหนึ่งหลับฝันเห็นเทพยดา จะมารับตัวไปเมื่อตื่นขึ้นคิดว่าตนถึงฆาตจะต้องตายแล้ว จึงประพันธ์เรื่องรำพันพิลาพรรณนาถึงความฝัน และเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้ประสบมาในชีวิตหลังจากนั้นก็ลาสิกขาบทเพื่อเตรียมตัวจะตายขณะนั้นสุนทรภู่มีอายุได้ห้าสิบหกปี หลังจากลาสิกขาบทสุนทรภู่ได้รับพระอุปถัมภ์จาก เจ้าฟ้าน้อยหรือสมเด็จ เจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศรังสรรค์ รับราชการสนอง พระเดชพระคุณทางด้าน งานวรรณคดีสุนทรภู่แต่งเสภา พระราชพงศาวดารบทเฮกล่อมพระบรรทม และบทละครเรื่องอภัยนุราชถวายรวมถึงยังแต่งเรื่องพระอภัยมณีถวายให้กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ด้วยเมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเจ้าฟ้ามกุฎเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงสถาปนาเจ้าฟ้าน้อยขึ้นเป็น พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่จึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้ากรมอาลักษณ์ฝ่าย พระราชวังบวรมีบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหารช่วงระหว่างเวลานี้สุนทรภู่ได้แต่งนิราศเพิ่มอีกสองเรื่องคือนิราศพระประถมและนิราศเมืองเพชร สุนทรภู่พำนักอยู่ในเขตพระราชวังเดิมใกล้หอนั่งของพระยามนนเทียนบานบัว มีห้องส่วนตัวเป็นห้องพักกั้นเฟียมที่เรียกชื่อกันว่าห้องสุนทรภู่เชื่อว่าสุนทรภู่พำนักอยู่ที่นี่ตราบจนถึงแก่อนิจกรรมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สิริรวมอายุได้ หกสิบเก้า ปี สุนทรภู่ได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านงานวรรณกรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในโอกาสครบรอบ สองร้อย ปีชาตกาล มีผลงานที่มีชื่อเสียงมากมายเช่น นิราศเมืองแกลง นิราศภูเขาทอง นิราศอิเหนา นิทานเรื่องพระอภัยมณี สุภาษิตสอนหญิง บทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นต้น ใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ